บทที่ยี่สิบเจ็ด เงื่อนไขที่แลกเปลี่ยน มุทิตาชาติจอมมารตาบอดหน้าแปรเปลี่ยนไปถลันเข้าประคับประคองหุ้นชงเล้งไว้ ร่ำร้องว่าท่านประมุขหุ้นชงเล้งสองตาพริ้มสนิท หาได้ส่งเสียงขานรับกลับสิ้นสติสมประดีไปมุทิตาชาติกล่าวอย่างร้อนรุ่มแล้วนี่จะทำอย่างไร เพิ่งขาดคำ พลันแว่วเสียงวิหกกระพือปีกกระทบโสต อินทรีขนขาวมหึมาลุกปีกทลาร่อนลง นางพญาอินทรีเตี้ยงเง็ก พลิ้วลงจากหลังอินทรีมา เตี้ยงเง็กเพิ่งสัมผัสพื้น เห็นหุ้นชงเล้งตกอยู่ในอ้อมแขนมุทิตาชาติสร้างความแตกตื่นตระหนกยิ่งโพร่งว่าหุ้นตีประไรไป มุทิตาชาติกล่าวอย่างร้อนรุ่มท่านประมุขถูกควันอัคคีพิษแทรกซึมเซียวเจี้ยมีตัวยารักษาพยาบาลหรือไม่เตี้ยงเง็กสถานทางร่างร้องโพร่งว่า ควันอัคคีพิษเป็นพิษอันร้ายแรงพอถูกอัคคีแผดเผา จะแผ่ซ่านละเหยผู้ใดสูดควันเข้าไปภายในสิบชั่วยามอวัยวะภายในล้วนเน่าเปื่อยสลายเสียชีวิตมุทิตาชาติจอมมารตาบอดพอฟัง ล้วนแตกตื่นจนตะลึงลานเตี้ยงเงกกวาดตามมายังหุ้นชงเล้ง พลันบังเกิดความรันทดหดหู่จนจับจิตน้ำตาไหลรินพลั่งพลูม่านสายตาเลอะเลือนกล่าวเสียงสั่นสะท้าน หุ้นตีท่านไม่อาจตายบรรยากาศรอบบริเวณถูกครอบคลุมด้วยเมฆหมอกอันรันทดโศกสลด ทุกผู้คนยามตื่นตระหนกถึงขีดสุดล้วนไม่ทราบสมควรทำอย่างไร ทันใดซุ้มเสียงสดใสเสียงหนึ่ง กระทบโสตทุกผู้คนว่า ร่ำให้ไปจะมีประโยชน์ใด เตี้ยงเงกมุทิตาชาติและพวกสถานใจว่า หันขวับไปยังทิศทางต้นเสียง เบื้องหลังทุกผู้คนห่างไปห้าเสีย ยืนหยัดด้วยดรุณีงามระยิบระยับในความมืด ทั้งหมดอยู่ในระหว่างสลดหดหู่ โสตประสาทยังไม่ปราดเปรียวเช่นปกติ กลับมิทราบดรุณีงาม บรรลุถึงด้านหลังตั้งแต่เมื่อใด เตี้ยงเง็กจดจำออกว่าฝ่ายตรงข้าม คือดรุณีที่มอบหยาดน้ำใบไม้วิเศษให้ ช่วยชีวิตหุนชงเล้งคลาหนึ่งจึงร้องโพล่งว่า พี่สาวเป็นท่าน ที่แท้ผู้มาคือโฉมสคลานหัดทอง ด้านหลังตามติดด้วยจิ้งจอกคู่ โฉมสคลานหัดทองกล่าวอย่างร้อนรุ่ม เขาเป็นไรไปแล้ว เตี้ยงเงกกล่าวเสียงสั่นเครือ เขาสูดดมควันอัคคีพิษของสำนักพูดประจิมเข้าไป ภายในสิบชั่วยาม อวัยวะภายในต้องเน่าเปื่อยเสียชีวิต สีหน้าโฉมสคลานหัดทอง แปรเปลี่ยนกลับกลายอย่างมิอาจข่มกั้นกล่าวว่า ปราการอินทรีย์ไม่มีหนทางขจัดรักษาพิษร้ายนี้หรือ หาไม่ได้พี่สาวมีหนทางช่วยเหลือเขาหรือไม่ ชมสคลานหัดทองขมวดคิ้วกล่าวว่า ข้าเจ้าก็มีตัวยาขจัดอัคคีพิษ คาดว่าสื่อแปรเรานางเฒ่าหัดทอง อาจมีหนทางช่วยชีวิตเขา แต่ที่นี้ห่างจากดินแดนแมวหลายพันลี้ เกรงว่ามิอาจเร่งรุดไปทันท่วงที ที่อย่างนี้ก็ร้องโพล่งว่า สามารถโดยสารอินทรีย์ของเราเร่งรุดไป อินทรีย์ตัวนี้บรรทุกผู้คนได้กี่คนหรือ เที่ยงเงขมวดคิ้วกล่าวว่า พอจะบรรทุกได้สองคน ชมสคลานหัดทอง รอบยุ่งยากลำบากใจ สถานพำนักของนางเฒ่าหัดทองผู้เป็นสื่อแป มีแต่นางล่วงรู้เพียงลำพัง อินทรีย์คนขาว เมื่อบรรทุกผู้คนสองคนเท่านั้น นางได้แต่นำพาหุ้นชงเล้ง เร่งรุดไปสองต่อสอง เตี้ยงเงกวิงวอนว่า พี่สาว รบกวนท่านนำพาเข้าเดินทางไป คำนวณตามระดับความเร็วของอินทรีย์ ประมาณห้าชั่วยาม ก็สามารถบรรลุถึงดินแดนแมว ชมสคลานหาดทองกล่าวอย่างลังเล ความนี้คล้ายไม่เหมาะสมทั้งนี้เพราะเรากับเขา เตี้ยงเงกพลันงอเข่าคุกลงเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า พี่สาวเพราะเพื่อชีวิตของเขา ท่านกรุณารับปากเถอะ ผู้น้องรับรอง ไม่ลืมเลือนพระคุณครานี้ ชมสคลานหัดทอง รีบประคับประคองนางขึ้นกล่าวว่า ท่านอย่าได้ทำเช่นนี้ เราขอรับปากตกลง เบื้อหน้ามายังจิ้งจอกคู่เอ่ยสืบต่อ เราต้องโดยสารอินทรีย์เดินทางสู่ดินแดนแมว ท่านกลับไปสมทบกับอสรพิษโฉด รอคอยเราในสถานที่เดิมนั้น จิ้งจอกคู่น้อมกายรับคำ กวาดตาผ่านหน้าชมสคลานหัดทอง จ้องจับอยู่ที่หุ่นชงเล้ง วางคิ้วปรากฏแววปลาบปลื้มประโลมใจขึ้น ขอเพียงหุ่นชงเล้ง สามารถรับการช่วยเหลือรอดชีวิตความเข้าใจผิดระหว่างหนุ่มสาวทั้งสอง ก็คลี่คลายสลายได้ ชมสคลานหัดทอง มิกล้าชักช้า โอบอุ้มหุ่นชงเล้งที่สิ้นสติสมประดีขึ้น สาวเท้าเข้าหาอินทรีขนขาว ภายใต้การชี้แจงแนะนำของเตี้ยงงิก ชมสคลานหัดทองและหุ่นชงเล้ง ต่างนั่งอยู่บนหลังอินทรีอย่างมั่นคง จากนั้นเตี้ยงงิกได้อธิบายวิธีบงการอินทรีโบยบินขึ้นถลาร่อนลงอย่างละเอียด สุดท้ายกล่าวว่า อินทรีขนขาวตัวนี้เชื่องเชื่อแสนรู้ สามารถเข้าใจภาษามนุษย์ เชื่อว่าไม่สร้างความลำบากยากใจแก่ท่าน ชมสคลานหัดทองพงกศีรษะถามว่า หลังจากขจัดพิษร้ายได้ พวกเราจะสมทบกันที่ใดหรือ เตี้ยงเงกปลายตาไปยังมุทิตาชาติ จอมมารตาบอดแวบหนึ่งกล่าวว่า พวกเราจะนำม้ากระพวนไปยังหมู่บ้านตระกูลหุ่นนอกเมืองห้างเจียว ตกลงทุกท่านถนอมตัวด้วย กล่าวจบ ยื่นมือตบส่วนคออินทรีเบาๆ อินทรีขาวพลันกูร้องดังยาวนาน กระพือปีกทั้งสอง บรรทุกโฉมสคลานหัดทองและหุ่นชงเล้งโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้า เตี้ยงเงกมุทิตาชาติจอมมารตาบอดและพวก ล้วนเงยหน้าขึ้นจ้องมองอินทรีขาวโบยบินขึ้นไป จนเกลือนหายกับกลุ่มเมฆ ล้วนรู้สึกจิตใจหนักอึ้งมิทราบหุ่นชงเล้ง สามารถรับการรักษาพยาบาลจนทุเลาเป็นปกติหรือไม่ อินทรีขนขาวตัวนั้น นับเป็นวิหกวิเศษ มาดแม้นบรรทุกผู้คนสองคน ยังคงโบยบินไปได้อย่างรวดเร็ว พุ่งผ่านหมู่เมฆซับซ้อนไป ชมสคลานหัดทองทรงกายมั่น ยื่นแขนออกประคับประคองหุ่นชงเล้งที่ด้านข้าง ไม่ให้เสียหลักการทรงตัว สร้างความตื่นเต้นตึงเครียดจนตัวเกร็ง ดีที่อินทรีขาวโบยบินอย่างมั่นคง ยามนั่งอยู่บนหลังมัน แทบไม่รู้สึกกระทบกระเทือนแม้แต่น้อย เวลาผ่านพ้นไปประมาณหกชั่วยาม ก็โบยบินถึงดินแดนแถบแมว สามารถเห็นขุนเขาลำเนาไพรอันสลับซับซ้อน ตกอยู่ท่ามกลางเมฆหมอกปกคลุม บรรยากาศลี้ลับพิสดาร ผิดแผกจากทิวทัศน์ในแผ่นดินตรงง้วน ชมสคลานหัดทอง รีบตบส่วนคออินทรีมหึมากล่าวว่า เจ้าเห็นยอดเขาสูงสุดลูกนั้นหรือไม่ ให้ร่อนลงที่หน้าดงไม้เชิงเขา อินทรีคนขาวคล้ายเข้าใจภาษามนุษย์พลันลุกปีกทั้งสองข้าง ทะลวงฝ่าปุยเมฆลงไปร่อนลงที่หน้าดงไม้อันแน่นขนาดรกคลึ้มบริเวณเชิงเขาแถบหนึ่งชมสคลานหัดทอง รีบโอบอุ้มหุ่นชงเล้งพลิ้วลงจากหลังอินทรี วางร่างฝ่ายตรงข้าม ลงนอนราบบนพื้นหญ้าอันนุ่มนิ่ม จากนั้นลูบคลำขนคออินทรีกล่าวว่า สร้างความลำบากแก่เจ้าแล้ว ในยามกระทันหัน เราไม่อาจจัดอาหารป้อนแก่เจ้า เจ้าก็หาอาหารด้วยตัวเอง แล้วกลับมารอคอยพวกเราในที่นี้ อินทรีคนขาวกูร้องเบาๆ คล้ายเป็นการขานรับ กระพือปีกโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้า ชมสคลานหัดทองจึงย่อกายลง ตรวจดูอาการหุ้นชงเล้ง เห็นหุ้นชงเล้งพริ้มตาสนิทลมหายใจราบเรียบสม่ำเสมอ ดีที่อาการยังไม่เปลี่ยนแปลงเร็วร้ายลง ชมสคลานหัดทองเพิ่มพำว่า หากแม้สื่อแปรยินยอมรักษาเขา นับว่ายังทันท่วงทีอยู่ โอบอุ้มหุ่นชงเล้งขึ้นถลันเข้าดงไม้ไป ดงไม้แถบนี้เป็นป่าดึกดำบรรพ์กิ่งใบแน่นขนาดรกคลึ้ม แม้แต่แสงอาทิตย์ก็ไม่อาจสาดลอดลงมา เร่งรุดชั่วหม้อข้าวเดือดจึงออกพ้นจากป่าดึกดำบรรพ์ เบื้องหน้าสายตาเป็นทางน้อยสายหนึ่ง ตัดผ่านเข้าหุบเขาผนังสองฝ้าข้าง ลาดชัดลาดชัดดุจขวานถากมีทางผ่านเข้าเพียงสายเดียวชมสะคลานหัดทองพุ่งปราดปราดไปตามทางน้อย เข้าสู่ส่วนลึกของหุบเขา ตลอดรายทางอดครุ่นคิดไม่ได้สถานพำนักของซือแปไม่อาจอนุญาตบุรุษเพศย่างกลายเข้าไป เราโอบอุ้มหุนชงเล้งเข้าพบ มิทราบท่านผู้เฒ่า ยินยอมรักษาอาการของเขาหรือไม่ ยังมีหากแม้สือแปตอนนี้ไม่พำนักอยู่ เราสมควรทำอย่างไร หุนชงเล้งมีชีวิตสืบไปอีกเพียงสี่ชั่วยาม หากพิษร้ายกำเริบ มิอาจรักษาพยาบาลทันท่วงที ผลสุดท้ายคงเลวร้ายสุดคาดคิดครุ่นคิดถึงตอนนี้ ยิ่งร้อนรุ่มกระวนกระวายขึ้น เร่งฝีเท้ารวดเร็วกว่าเดิม ทางหุบเขาเริ่มขยายกว้างขึ้นเร่งรุดอีกชั่วขณะพลันกระจ่างวูบที่เบื้องหน้าสายตาเห็นเป็นพื้นที่ราบลุ่มเพาะปลูกบุปผานานาพันธุ์ร่องสวนตกแต่งเป็นระเบียบทิวทัศน์งดงามตระการตาดุจวิมานแมนในแดนดิน บนผนังผาขวามือ ปรากฏประกายสีทองระยิบระยับสะดุดตา สลักอักษรสีทองว่าถ้ำประกายทอง ถัดลงมาเป็นถ้ำธรรมชาติแห่งหนึ่ง คล้ายเป็นสถานที่พำนักพักพิง ชมสคลานหัดทอง ชะงักเท้าที่ปากทางเข้าสวนดอกไม้ กวาดตาสำรวจมอง เห็นทุกที่ทางสงัดงัน ปราศจากร่องรอยผู้คน จึงกระแอมเบาๆคราหนึ่ง ภายในถ้ำศิลาบังเกิดซุ้มเสียงสดใสเย็นชาเสียงหนึ่งดังว่า เป็นศิษย์ผู้พี่กระมัง พร้อมกับเสียงดัง เงาคนทลันวูบเด็กหญิงอายุสิบห้าสิบหกสองนางละเลี้ยวลงสกัดขวางหน้าโฉมสคลานหัดทองโฉมสคลานหัดทอง แย้มยิ้มทักทายกล่าวว่า น้องของพี่สบายดี ซื้อแปะอยู่ในถ้ำหรือไม่ เด็กหญิงทางซ้ายสวมใส่ชุดแดงคนทางขวาสวมใส่ชุดเขียว กลางหลังล้วนสะพายกระบี่สีหน้าเคร่งเครียดเย็นชา กวาดตาผ่านหน้าโฉมสคลานหัดทองจ้องจับอยู่บนร่างหุนชงเล้งในอ้อมแขนของนางกล่าวว่า ศิษย์ผู้พี่ชนัยโอบอุ้มบุรุษป่าเถื่อนผู้หนึ่งเข้ามา โฉมสคลานหัดทองรีบกล่าวว่า น้องพี่ทั้งสองอย่าได้เข้าใจผิด เขาถูกพิษแทรกซึมใกล้เสียชีวิตเราคิดขอร้องสื่อแปรช่วยเหลือเขา เด็กหญิงชุดแดงแค่นหัวเราะกล่าวว่า ศิษย์ผู้พี่กล่าวอย่างปลอดโปร่งนะเกรงว่าเสือแปรไม่คล้อยตามท่าน โฉมสคลานหัดทองรู้สึกกระแสเสียงผู้เป็นศิษย์ผู้น้องแฝงอคติไม่มีเจตนาดีงามแต่ยามกระทันหัน ไม่มีเวลาใคร่ครวญหาสาเหตุกล่าวว่าที่แท้สือแปรอยู่ในถ้ำหรือไม่ เด็กหญิงชุดเขียวกล่าวอย่างเย็นชา ซื่อแปรย่อมอยู่ภายในถ้ำ โฉมสคลานหัดทอง ระบายลมหายใจยาวๆกล่าวว่า ประเสริฐแท้ เราต้องรุดไปพบผ่านท่านผู้เฒ่าในบัดดล พลางสาวเท้าหมายเคลื่อนกาย เด็กหญิงทั้งสองล้วนตวาดเสียงสดใส หยุดไว้ โฉมสคลานหัดทอง ชะงักเท้าลงกล่าวว่า น้องพี่ทั้งสองไฉนแสดงท่าทีเยี่ยงนี้ต่อเรา ศิษย์ผู้พี่สมควรทราบกระจ่างแก่ใจดี โฉมสคลานหัดทองกล่าวอย่างสงสัยใจ หรือเราก้าวร้าวน้องทั้งสองในที่ใด เด็กหญิงชุดแดงกล่าวว่า อย่างน้อยที่สุดท่านก็ไม่อาจเข้าถ้ำไปในตอนนี้ เพราะเหตุใด เด็กหญิงชุดแดงกล่าวว่าประการแรก ท่านโอบอุ้มบุรุษป่าเถื่อนความเป็นมาไม่ทราบชัดเข้าถ้ำมาโดยพลการละเมิดกฎข้อห้ามของถ้ำประกายทองประการที่สองสื่อแปลอยู่ในระหว่างการนั่งกรรมฐานไม่อนุญาตให้เข้าพบชมสคลานหัดทองสถานใจวูบกล่าวว่า ซื่อแปรนั่งกรรมฐานเป็นเวลานานเท่าใด เด็กหญิงชุดเขียวสอดคำขึ้น ประมาณสองชั่วยาม มิทราบเมื่อใดสื่อแปรจึงฟื้นตื่นมา เด็กหญิงชุดเขียวกล่าวว่านั่นกลับมิแน่นักอย่างน้อยต้องรอถึงวันพรุ่งนี้ โฉมสคลานหัดทองกล่าวอย่างร้อนรุ่ม แล้วนี่จะทำอย่างไร เขามีชีวิตสืบไปเพียงสีชั่วยามเท่านั้น เด็กหญิงชุดแดงกล่าวเสียงเย็นชา ศิษย์ผู้พี่ในช่วงเวลานี้ ท่านแปรเปลี่ยนไปมากนัก สมควรสำนึกอับอายจึงถูกต้อง ยังคงผละจากไปเถอะโฉมสคลานหัดทองกล่าวว่าไม่ได้ เราต้องพบผ่านสื่อแปรให้จงได้เด็กหญิงชุดเขียวเค้นเสียงว่า ศิษย์ผู้พี่หน้าไม่อายจริงๆหากแม้เป็นข้าพเจ้าคงอัตตวินิบาตกรรมไปแล้ว โฉมสคลานหัดทอง พยายามสะกดกลั้นใจกล่าวว่า น้องพี่ทั้งสอง เราขอร้องพวกท่านสักลา โปรดอนุญาตเราผ่านเข้าไป เด็กหญิงชุดแดงแค่นหัวรอกกล่าวว่า สื่อแปรสั่งไว้ว่า หากท่านหวนกลับมา ให้พวกเราควบคุมตัวท่านไว้ จากนั้นท่านผู้เฒ่าค่อยพิจารณาโทษท่าน ชมสคลานหัดทองร้องพุ่งว่าเพราะเหตุใด ท่านสมควรทราบแน่แก่ใจ ว่าลอบขโมยหยาดน้ำใบไม้วิเศษไปโดยไม่บ่งบอก ชมสคลานหัดทองสถานทั้งร่าง ใบหน้าขาวซีดลง เพิ่งทราบสาเหตุที่เสือม้วยทั้งสอง เย็นชากระด้างต่อนาง ยามนั้นสายร่างโงนเงิน แทบไม่อาจประคับประคองยืนหยัดเสือไป เด็กหญิงชุดเขียวกล่าวเสริมขึ้นพวกเราคิดผ่อนผันท่านจากไป ทั้งนี้เพราะครุ่นคิดถึงไมตรีฉันพี่น้อง ไม่อาจตัดใจทนเห็นท่านถูกลงทัน บัดนี้ไปเถอะ ชมสคลานหัดทองยืนเสื่องซึมตะลึงลานเนิ่นนานให้หลังยังไม่ขยับเคลื่อนไหวเด็กหญิงชุดแดงเอ่ยสืบต่อหากแม้นสื่อแปรสอบถามขึ้น พวกเราจะบอกว่าท่านไม่ได้รุดมารีบไปเถอะ ชมสคลานหัดทองสายหน้ากล่าวว่า เราไม่อาจไป ผางวางร่างหุ่นชงเล้งในอ้อมอกลง เด็กหญิงชุดแดงเค้นเสียงว่า ศิษย์ผู้พี่คิดทำอย่างไร โฉมสคลานหัดทอง แงหน้ามองท้องฟ้ากล่าวว่า เขามีชีวิตสืบไปเพียงสามชั่วยาม มิว่าต้องจ่ายคุณค่าทดแทนอย่างไร เราก็ต้องเหนี่ยวรั้งชีวิตเขากลับคืนมา เด็กหญิงทั้งสองตวัดข้อมือขึ้นกระชากกระบี่ที่กลางหลังออกมาโดยพร้อมเพรียงกล่าวว่าหรือท่านคิดบุกฝ่าอย่างหักโหม โฉมสคลานหัดทอง ทอดถอนใจกล่าวว่า หากแม้น้องสาวทั้งสองยืนกรานไม่ยอมเปิดทาง เราได้แต่กระทำเช่นนั้น เด็กหญิงชุดแดงนิสัยวู่วาม จึงรั้งกระบี่ขึ้นกระชากเสียงว่า อย่างนั้นทดลองบุกฝ่าดู ขาดคำกระบี่คู่มือสะบัดออกหนังกวับเสือกแทงใส่ทรวงอกโฉมสะคลานหัดทอง เด็กหญิงชุดเขียวก็ไม่กล้าชะลอชักช้า กรีดกระบี่ออกจู่โจมถึงชายโครงข้างขวา โฉมสะคลานหัดทองอย่างว่องไว โฉมสะคลานหัดทอง พลิ้วแฉลบไปด้านข้างปากกล่าวว่า เห็นแก่ไมตรีพี่น้อง เราจะลดข้อให้พวกท่านสามกระบวนท่า เด็กหญิงทั้งสองพากันร้องว่า เมื่อคิดลงมือก็จู่โจมมาเถอะ แต่อย่าคาดหมายว่าสื่อแปรจะรักษาอาการ ให้กับบุรุษป่าเถื่อนนั้นตามเจตนาของท่าน ในเสียงตวาด แยกย้ายเป็นซ้ายขวาจู่โจมกระบี่ออก ประกายเจิดจ้าไขว้สลับซับซ้อน ครอบคลุมลงใส่อย่างแน่นหนา โฉมสะคลานหัดทองถลันวูบวาบหลบเลี่ยงไปมากล่าวเบาๆน้องทั้งสอง เราไม่มีหนทางเลือกเฟ้นจริงๆโปรดอภัยให้กับเราด้วยพลันตวัดสองแขนขึ้น ปัดปลายออกสองฟากข้างอย่างว่องไว และเห็นเงาแขนสีทองกรีดกระจายออก จากนั้นเป็นเสียงเปลืองเปลืองสองครา กระบี่ขาวในมือเด็กหญิงทั้งสอง ถูกกระแทกหลุดจากมือปลิวกระเด็นขึ้นสู่ท้องฟ้า โฉมสะคลานหัดทอง ควงสองแขนวูบก็เกิดเป็นประกายสีทองสองกลุ่มครอบคลุมตามติดลงใส่เด็กหญิงทั้งสองทันใดซุ้มเสียงตวาดเสียงหนึ่งดังว่าเจ้าคิดทำอะไรในเสียงตวาดประกายสีทองกลุ่มหนึ่ง กรีดฝ่าอากาศเข้ามา ก็เกิดเป็นเสียงหวีดหวิวระคายสด ประกายทองทั้งสองฝ่ายพอปะทะกัน โฉมสะคลานหัดทอง ต้องโซซัดโซเซถอยไปเจ็ดแปดเก้า กึ่งกลางวงเพิ่มสตรีชราผมขาวโพลง ดุจไม้เงินอีกนางหนึ่งขึ้นแขนเสื้อข้างซ้ายของนางพลิ้วปลิวไสวไปตามลมแสดงว่าแขนขาดหาย แขนขวาสวมใส่ถุงมือสีทองซอกแขนขวาค้ำยันไม้เท้า ที่แท้เท้าขวาของนางขาดเสมอเขา สีหน้าเคร่งเครียดเย็นชา สยบขวัญวิญญาณผู้คน โฉมสะคลานหัดทองพอเห็นชัดตา รีบงอเข่าคุกลงร้องเรียกอย่างประวันลนลาน ศิษย์น้อมพบสื่อแผสตรีชรานางนี้คือนางเท่าหัดทองยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งดินแดนแมวทั้งนี้เพราะครั้งกระโน้นเข้าร่วมขบวนช่วงชิงหยาดน้ำใบไม้วิเศษ จึงสูญเสียแขนขาไปข้างหนึ่ง ยามนั้นตวาดเสียงเย็นชาเราไม่มีสิทธิ์เยี่ยงเจ้านับแต่นี้อย่าได้เรียกหาเราเป็นสื่อแปรอีกเด็กหญิงทั้งสองก็คุกเข่าลงร่ำร้องว่า สื่อแปร นางเฒ่าหัดทองโบกมือกล่าวว่าพวกเจ้าถอยไป เด็กหญิงทั้งสองรับคำ ยืดกายขึ้นล่าถอยไปอีกทิศทางหนึ่ง นางเฒ่าหัดทอง เพ่งตามองโฉมสะคลานหัดทอง สีหน้าแปรเปลี่ยนไม่หยุดยั้ง มิอาจจำแนกว่าเป็นความเดือดดาลข้างแค้น หรือผิดหวังรันทด โฉมสะคลานหัดทอง ใช้เข่าแทนเท้า คืบคลานถึงเบื้องหน้านางเฒ่าหัดทองกล่าวว่า สือแป ศิษย์สำนึกทราบความผิด ขอท่านผู้เฒ่าผ่อนผันละเว้น นางเฒ่าทองรั้งฝ่ามือขวาขึ้น ใจกลางฝ่ามือเปล่งประกายสีทองแพรวพราย พอขยับเคลื่อนไหว ก็บังเกิดเสียงคลืนคลั่นปานฟ้าร้อง ได้ยินนางตวาดมาก เราทุ่มเทความภาคเพียรพยายามทั้งมวล อบรมเจ้าอย่างลำบากยากเย็น มิคาดเจ้ากลับทรยศกรานพระคุณ ขโมยหยาดน้ำใบไม้วิเศษไป บัดนี้มอบขวดยานั้นมา โฉมสะคลานหัดทอง น้ำตาไหลลินลัง กล่าวว่า ถ้าก่อนเขารับบาดเจ็บบอบช้ำ ศิษย์จึงมอบหยาดน้ำใบไม้วิเศษให้เขารับประทานลงไป นางเฒ่าหัดทองสูญเสียแขนขาสองข้าง จึงได้หยาดน้ำใบไม้วิเศษมา คิดมิถึงโฉมสะคลานหัดทอง กลับให้บุรุษแปลกหน้าผู้หนึ่งรับประทาน ไหนเลยสะกดกลั้นใจได้ ตาสาดประกายเกลี้ยวกลาดอำมหิต กดกระแทกฝ่ามือขวา ประทับลงใส่ศีรษะโฉมสะคลานหัดทองดังคลื่นใหญ่ โฉมสะคลานหัดทองตัดใจกล่าวว่า สือแป ศิษย์แม้ตายก็ไม่อาลัยชีวิตเพียงวิงบอนท่านผู้เฒ่า รักษาอาการเขาจนทุเลา จบคำ พลิ้มตาลงรอคอยความตายฝ่ามือขวานางเฒ่าหัดทองขณะห่างจากศีรษะศิษย์รักห้านิ้ว พลันชะงักค้างแต่กลางคันกล่าวว่า ของวิเศษอันเลิศล้ำ มีแต่ผู้มีวาสนาจึงได้ครอบครองตามลิขิตฟ้าดิน คงกำหนดให้เด็กน้อยนี้ได้รับประทานหยาดน้ำบัดนี้เจ้ามีวาจาใดจะกล่าว ชมสะคลานหัดทองลืมตาขึ้นกล่าวว่า ก่อนอื่นศิษย์ขอขอบพระคุณซือแปที่ผ่อนผันละเว้น เราไม่ได้บอกว่าจะละเว้นชีวิตเจ้า ชมสะคลานหัดทองกล่าวว่า ศิษย์มีความมุ่งหวังประการเดียว ขอเพียงซือแปรับปากตกลง ศิษย์แม้ตายก็ไม่อะไรนางเฒ่าหัดทองปลายตาไปยังหุ้นชงเล้งบนพื้นแวบหนึ่งกล่าวว่า เด็กน้อยนั้นมีคุณค่าในจิตใจของเจ้าป่านนี้จริงๆกลับไม่ครุ่นคิดถึงไมตรีฉันพี่น้องมีอาลัยในชีวิตโฉมสะคลานหัดทอง น้ำตาเอ่อคลอด้วยหยาดน้ำกล่าวว่า ศิษย์ไม่อาจหักห้ามใจตนเองได้หมายความว่า เจ้ายินยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยเหลือมันหรือ โฉมสะคลานหัดทองรีบกล่าวว่าขอเพียงเขาสามารถรอดชีวิตศิษย์แม้ถูกสับร่างเป็นพันๆท่อน ก็ยินยอมพร้อมใจนางเฒ่าหัดทองพริ้มตาลง สีหน้าปรากฏแววพลุ่งพล่านใจคล้ายกับว่าเรื่องระหว่างโฉมสะคลานหัดทองและหุนจงเล้ง ทำให้นางประวันนึกถึงความหลังที่ผ่านมาโฉมสะคลานหัดทอง รอคอยอยู่ชั่วขณะ ยังไม่ได้ยินนางเอ่ยปากจึงร้องเรียกเบาๆ สือแป นางเฒ่าหัดทองสถานตื่นจากห้วงความคิดกล่าวว่า เด็กน้อยนั้นเป็นไรไป เขาสูดดมควันอัคคีพิษของสำนักพูดประจิมเข้าไป อีกสามชั่วยามให้หลังต้องเสียชีวิตนางเฒ่าหัดทองหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยกล่าวว่า มันมีอริบาดหมางใดกับพูดประจิม โฉมสะคลานหัดทองกล่าวว่า เขาคือประมุขวังมรกตรุ่นปัจจุบัน กระบี่ขาวกระพวนเลือดรุ่นที่สองหุ้นชงเล้ง ดังนั้นไม่เพียงตกเป็นเป้าไล่ล่าของสำนักพูดประจิม ยังเป็นศัตรูของชนชาวบุริมทั้งแผ่นดิน นางเฒ่าหัดทองกล่าวว่า ไม่น่าเราเจ้าถึงลุ่มหลงงมงายมันป่านนี้ ตอนนี้ลุกขึ้นมาก่อน ขอพระคุณเสือแป กล่าวจบยืดกายขึ้นอย่างสำรวม นางเฒ่าหัดทองเพ่งพิจารณาดูหุ้นชงเล้งบนพื้นเที่ยวหนึ่ง คิ้วขาวโพลงพลังขมวดมุ่นพึมพำว่า นางกลับเลือกเป็นบุคคลเยี่ยงนี้เป็นชายในดวงใจ หรือโชคชะตาการแกล้งคน โฉมสะคลานหัดทองใจหายว่าถามพรุ่งว่า หรือเขา ไม่มีหนทางรักษาได้ นางเฒ่าหัดทองกล่าวอย่างเช่มช้า หากคิดช่วยเหลือยังทันท่วงทีอยู่แต่เราต้องการให้เจ้ารับปากเงื่อนไขประการหนึ่ง ซื่อแปรโปรดสั่งมาศิษย์ล้วนปฏิบัติตาม นางเฒ่าหัดทองเน้นเสียงว่า เราจะรักษาอาการของมันจนทุเลา แต่ไม่อนุญาตเจ้าพบหน้ามันอีก ชมสะคลานหัดทองสถานเฮือก กล่าวเสียงสั่นละริก ซื่อแปรเพราะเหตุใดนางเฒ่าหัดทองกล่าวเสียงทุ้มหนักตอนนี้อย่าเพิ่งถามไถ่สาเหตุ แล้วแต่เจ้าจะรับปากหรือไม่ นี่นับเป็นเงื่อนไขหากเจ้าไม่ยินยอมก็นำพามันจากไป จบบทที่ยี่สิบเจ็ด